ครับนมเลย
อ่าเป็นน้ำนมครับระบีบเป็นน้ำนม
โอ้โหบีบออกมาอ้าวนี่มีหางเลยเนี่ยตัวนี้มีหางเลยเอาบีบดูสิ
อันนี้มีหางครับอันนี้ ใช่ครับ ครับบีบดูครับ อ่าฟอร์มมาแล้ว
ไอ้เอ้าข้างใน ข้างในไม่มีเม็ด
ไม่มีแล้วครับ ฟอร์มมาแล้วครับ
เออมันกลายเป็นขี้แกบไปแล้ว
เป็นอ่าใช่อ่านดูอันนี้ครับนี่ครับ
<laughs> มันไม่มีข้างในเออนี่ครับชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ่ายก่อนนะ
ครับ
นี่ครับบี้ดูนี่ชัดเจนเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ย เป็น
เป็นน้ำนมเลย
น้ำนมหมดแล้วครับมัน
แต่เน่าเหม็นครับ เหม็น เพราะว่า
<laughs> โอ้โหดูครับเนี่ยครับ เนี่ยชัดเจนพี่น้องเอ๋ยโอ้โหเละเป็นโจ๊กเลยเนี่ยนี่
นี่นี่อันครับครับ เนี่ยครับ
ข้างในไม่มีแล้วครับ นี่ดำปีเลยเนี่ย ข้างในไม่มีแล้ว
นี่ครับ
อ่า มันเป็นขี้แกบหมดแล้วครับเขาเรียกว่าอ่า
เป็นน้ำนมเป็นเละเน่า
นี่ครับ เอาละครับ วันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพากำนันเอกนะครับ มาดูทุ่งนา ที่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดนะครับนาเกือบยี่สิบไร่นะครับ ปรากฏว่า ได้ห้าตันครับ นอกนั้นเป็นอีดีดดีเด้งเต็มทุ่งเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้โห เม็ดดำๆลอยขึ้นมาเลย
อ่าใช่จะเป็นดำๆทั้งหมดนะครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้โห ดูข้าวดีดครับพี่น้องครับ
ครับนะครับผมมีหางด้วย
นี่ครับ เราไปช้อนมาดูว่ามันเละจริงไหม
ครับ
อ่านะครับ ส่วนฟางไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้องโอ้โหลอยออกมาอ่ะปึ๊บ
บางไม่ต้องพูดครับ
โอ้โห
โอ้
มันเละดำอันนี้นะครับ เวลาเนี่ยเขาจะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดี
ดินเปลี่ยนสีแล้ว
ดินเปลี่ยนสีครับกลายเป็นสีดำเลย
ดิน ดำเลยครับ
นะครับ แก้ปัญหาข้าวดีดเพราะว่าทุ่งนาแห่งนี้นะครับ ข้าวดีดเต็มทุ่งนะฮะ
แล้วแก้ปัญหาโรคข้าวเมาตอสังนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า
อันนี้คือข้าวไม่เฉาครับ
เทเดอร์นี่นะ คุณสมบัติของเขาคืออันที่หนึ่งนะครับ ย่อยฟาง
ครับ
ย่อยเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินให้ร่วนซุยนะครับ แปรเปลี่ยนฟางกลายเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยครับใช่
อ่าเขาว่าฮิวมิกฮิวมัสของเขา
ครับ
อ่าดินจะเป็นสีดำเลยครับ สังเกตดูครับพี่น้องครับ อ่าข้าวดีดเนี่ยจะเป็นเม็ดลอยฟุ้งกระจายนี่ดินจะเป็นสีดำเลย
ครับ
โอ้โห นี่ครับ นี่แหละเขาจะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับทำให้นาของเรามีแร่ธาตุอาหารนะครับ หมักฟางก็กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีนั่นเอง
ปุ๋ยเลยครับอย่าไปเผาทิ้งครับ
อ่ามีประโยชน์ฟางมีประโยชน์
เผาปุ๋ยทิ้งครับ ไม่ต้องเผาครับ เอาเป็นเอาเป็นปุ๋ยไว้ให้กับพืชเราดีกว่า
นี่ครับ โอ้โห นี่แหละครับ ใช่เลยครับพี่น้องครับ เอาละครับ นี่ประโยชน์นะครับ